พี่แป๊ดนี่ไงแพะไอ้ปะ มันชื่อไอ้กาแฟ กาแฟ กาแฟ มันรู้รู้พี่แป๊ดนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ มันเล่นด้วยนี่พี่แป๊ดนี่ กาแฟ กาแฟ อืม กาแฟ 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 กินบักม่วงให้เร็ว กาแฟ เห็นไหมพี่แป๊ด เอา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  <laughs> พี่แป๊ดไอ้ห่านี่มันกวนตีนจริงๆเลย มันมา เออ เอาเอาเอาอีนี่ก็ดึงกันไป เอาอีส้มแบ้เอาเอาวิ่งตามกันเอาแบบนี้ ไอ้นี่มันชื่ออะไรไม่รู้ ได้ยินแต่ส้มแบ้ส้มแบ้ตัวนี้มันท้องนะพี่แป๊ด อีห่านี่แหล้วออกไปจากผัวไม่ได้เลยร้องจะเป็นจะตาย เออ เอาไปไว้คอก มันเหมือนกวางเลยอ่ะพี่แป๊ด แล้วมึงจะพันกันไปไหนเนี่ย อืม เอากระเฉดมาให้กินมันไม่กิน มันไปหากินเองหนูพี่แป๊ดไปนู่น เอาอืม เนี่ยอีนี่มันท้องพี่แป๊ดอีส้มแบ้เนี่ย น่ะมันหวงเมียมัน มันกลัวเราจะทำเมียมัน ก็เดินมาควิดควิดควิดเอาหมุนเข้าไปในป่ามั้งงันอืม ออกมา มาแม่กาแฟ ส้มแบ้ มาเร็ว ผู้ใดสอนบ่นะ เอาเอาดึงกันไปแล้วบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอาอืมโอ้ยบ่อยู่กับทีโอ้ยโอ้ยเงือดเงือดเงือด มันอยู่ไม่นิ่งนะพี่แป๊บมันดื้อดื้อเออเบื่อเนี่ยมันจะมาเดินมาหาเรา มันจะมาหยอกนะพี่แป๊ดเนี่ย อืมเอามาแล้ว ลายมันก็สวยด้วย